อยู่ที่แม่กลองนะครับร้านครัวลายคราม มีคนแนะนำมาเดี๋ยวไปดูดิมีอะไรกินบ้าง สวัสดีครับนั่งไหนอะ นู่นเหรอ
เอาเหรอข้าวรวมอ่ะ
ขนมจีนซาวน้ำเป็นยังไงครับพี่
มันมีพวกถั่วลิสงมีกุ้งแห้งมีกะทิ
และขนมจีนแบบเส้นแบบทำเองหรือว่าซื้อมาเอาซื้อนะ <laughs> นึกว่าทำเอง
เอาอะไรเอาขนมจีนซาวน้ำเนาะ
ไหนอ่ะนี่พี่อะไรกับข้าวใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้ก็เป็น่
อา อ๋อ get แล้ว get แล้ว เอาขนมจีนครับพี่แล้วก็เอาเอาปลาทู อันนี้ปลาทูอะไรครับชูชีปลาทูปะ
ค่ะใช่
ชูชีปลาทูหนึ่งอย่าง
แกงมันปูกับ
แกงไก่
แล้วก็
แกงไก่เหรอครับ ตีนไก่หรือว่าเนื้อไก่
เนื้อเนื้อสะโพกอ่ะ
อ๋อเนื้อ
แล้วก็เอาแกงไก่
แกงไก่ถ้วยหนึ่งชูชี
ครับ
แล้วก็ขนมจีนซาวน้ำ
จ้ะ
ครับอะไรอีกพี่ แนะนำแบบมีปะ มีอะไรอีก
อันนี้เป็นอะไรสายบัวเหรออันนี้สายบัว
อันนี้ผมเจอโอเค กินข้าวด้วยนะกินข้าวหรือกินขนมจีน
แต่เดี๋ยวเอาขนมจีนซาวน้ำแหละเขาอะ
ขนมจีนซาวน้ำมันมีไข่ด้วยครับ ผมเอาขนมจีนหนึ่งแล้วนี่ขนมจีนนี่หนึ่งใช่ปะเป็นขนมจีนสองแล้วก็เอากับข้าวเมื่อกี้พี่ ตามสั่งไม่มีใช่ไหมครับมีแต่แบบเป็นทำสำเร็จรูปนะ
ค่ะ
โอเค วันนั้นผมไปกินร้านที่ร้านก๋วยเตี๋ยววัดน้อย แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขาสะกิดบอกผม
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่า
ให้มาร้านนี้
มาถ่ายร้านนี้หน่อย
อ้าวเหรอ
เหลือเชื่อป่ะ
ใครอ่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเขาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
ก็
เหรอ
แล้วเขาบอกผมว่า ถ้าว่างอ่ะมาแม่กลองอ่ะแวะเข้าไปร้านนี้หน่อยได้ป่ะ
อ่าเหรอ
ผมก็เลยว่าโอเคพี่เดี๋ยวแวะเข้ามาดู
อ้าวเหรอ
แสดงเขาได้เคยมากินร้านพี่แล้วเขาชอบ
เออ
โอเคครับผมรอนู้นนะพี่นะ
จ้ะจ้ะ แล้วก็นี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
นั่งตรงนี้ตรงนี้ก็ได้สวย
ตรงไหนมุมสวย
ไปถ่ายหน้าร้านก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยมุมสวย
มุมสวย
ใจมอง
มุมสวย
แดดหน่อยไม่เป็นไรกำลังดี
อ๋อร้านก็เป็นแบบเป็นร้านข้าวแกงแล้วมีขนมจีนเออร้านแบบเนี้ยน่ามาเนี่ย
ใช่
ไม่ไกลอ่ะวัดแก้วฟ้าใช่ปะ
ใช่วัดแก้วฟ้าแป๊บเดียวเอง
ก็เป็นแบบบรรยากาศร้านแบบเป็นบ้านเนาะ สันนิษฐานว่าเคยเป็นร้านใหญ่มาก่อน อันนี้มีส้มโอด้วย ก็เป็นสวน บ้านๆเลยอะร้านเนี้ย อืมฮึ อืม มีหน้ากดกด search ไม่ไม่ไม่เจอ
ร้านลับมาก
เออ
ร้านลับมาก กดหาไม่เจอ
อ๋อไอ้นี่เอง
อ๋อ อ๋อข้างบนนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรนะสับปะรดอ้าวเหรออ๋อสับปะรด
ขิงกระเทียมสับปะรด ขอบคุณ
เอาข้าวเปล่าด้วยปะ ผมเอาข้าวเปล่าจานนึงด้วยครับ
อืม เอาน้ำอะไรไหมคะ
อะไรนะครับ
มีน้ำอะไร
น้
น้ำ
น้ำเปล่าเดี๋ยว
ำน้ำเปล่า
ผมเอาเป๊ปซี่ครับผม
เป๊ปซี่ไม่มี
โค้ก
มี
มีน้ำอะไรเอ่ย
น้ำอัดลมมี
อารมณ์ไม่มี
ชาดำมีโอเลี้ยงมีอัญชันมีกระเจี๊ยบ
ผมเอา
น้ำหวาน
ชาดำ
อ๋ออย่างนั้นหนูเปลี่ยนเป็นอัญชันก็แล้วกันขอบคุณค่ะ
เจเจเจ
ตาดีมากดีงามมาก
ขนมจีนซาวน้ำอ๋อขนมจีนไม่ได้ทำเองอ่ะ
ขนมจีนทำเองมันจะเป็นขนมจีนเส้นสดแต่น่ากินนะ
เนี่ยดูดิ ถ่ายรูปไปดิสุพรรณิกาเธอ
นี่กำลังจะถ่ายนี่
ถ่ายรูปนิ่งหน่อย มีอะไรอ่ะเขาใส่กระหล่ำไอ้หัวปลี หัวปลีไข่
เขาบอกว่ามีขิงสับปะรด
สับปะรด
ไข่
แกงไก่ มาแม่กลองไม่กินปลาทูนี่มาไม่ถึงนะ ชูชีปลาทู อ๋อที่มาของครัวลายครามนี่ก็คือจานลายคราม
จาน
ไอเราก็คิดไปไกลนะ ก็ ชิมดิ
แต่เขาน่า
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยนะดีหน้าตาดี
พี่น้ำอะไรเนี่ย
น้ำกะทิกับน้ำเชื่อม
เหมือนนี่เลยอะไรนะ ลอดช่อง ใช่ป่ะใช่ป่ะมันคล้ายๆลอดช่องป่ะฮะ
ไม่ไม่
เหรอ
มันก็เป็นกะทิ
อร่อยดีอ่ะ
แล้วก็น้ำตาลปี๊บเอาไปเคี่ยว
เออ แปลกอะไม่เคยกินพี่
คลุกๆให้มันเข้ากัน
ครั้งแรก
แล้วก็บีบมะนาว
ต้องต้องบีบมะนาวใช่ป่ะครับ
จ้ะ
อืม
บีบมะนาวมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
ผมกินทีแรกแบบว่านึกว่าจะแบบอันนี้เหมือนลอดช่องเลยนะดีอร่อย <laughs> อร่อยอร่อย
ต้องคลุกๆให้มันเข้า
ครับผม อืม เฮ้ยแปลกดีเว้ยอันเนี้ย เล่นเล่นนี่ก่อน
ขออนุญาตนะ
อืม น้ำก็เหมือนลอดช่องนะ อืมอร่อยอะแปลกดี แต่ว่าไม่ไม่บีบมะนาวดีกว่า เพราะว่าสับปะรดมันก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ อร่อยอ่ะ อืม เข้าไปใกล้มันต้องหกแน่เลยอ๋อ
อันนี้ช่างดี
อืม ฉีกกฎ ของขนมจีน ไม่กินใช่ไหมถูกอะ
อืม
ไม่ใช่ช้อนกลางกันนะ ชูชีปลาทูใช่ไหม อืม
ช้อนกลาง อันอยากชิมแกงไก่
มาแม่กลองถ้าไม่กินปลาทู มาถึงแม่กลองแน่อืม
ขนมหวานเนี่ยนะลอดช่อง เฉาก๊วยอะไรเงี้ย หวานเย็น
เนี่ย
เนี่ย ลอดช่องไอ้นี่ ลอดช่องวัดจีน ที่เด็ดแล้ว ร้านนี้ดีอ่ะมีน้ำปลาพริกแบบ พริกอะไรตัวเอง
เป็น สันนิษฐานว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นร้านอาหารใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ย มีโต๊ะยาวโต๊ะอะไรเต็มไปหมด
ต้องหาข้อมูล
ก็เป็นร้านข้าวแกงบ้านๆนะตอนนี้ ทำกันเองเนี่ย ชิม แกงไก่หน่อย ทำขนมจีนราดแกงไก่นะ อืมไก่เปื่อย ถ่วงน้ำปลาพริก ราคาประทับใจแน่นอนรู้เลย อืม อิ่มแล้วเก็บทองไว้ร้านอื่นบ้าง เดี๋ยวกินเสร็จไปถามหน่อยป้าเกิดเปิดมากี่ปีแล้วจะเป็นร้านลับในตำนานหรือไม่ ไปจ่ายตังค์ก่อน ป้าครับคิดเงินด้วยครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สองสอง
ขนมจีนจานกี่บาท
สามสิบ
ขนมจีนสามสิบ
แล้วก็ข้าวเปล่าปลาทูห้าสิบ
ปลาทูสองตัวกี่บาท ปลาทูสองตัวห้าสิบ
เขียวหวานสี่สิบ
เขียวหวานสี่สิบ น้ำแก้วเท่าไหร่ครับ
สิบบาท ซาวน้ำสองข้าวเปล่าหนึ่งน้ำ ชูชีเขียวหวาน ร้อยแปดสิบ
โอเคครับป้าเปิดมากี่ปีแล้ว
ฮะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับร้าน
โอ้โหเวลานี้สามสิบปีแล้วมั้ง
สามสิบปี
จ้า
เดี๋ยวพอผมบอก <laughs> คือเป็นแฟนเพจที่นี่ไงร้านลับในตำนานแสดงว่าร้านป้าเป็นตำนานแล้ว ผมจ่ายสองร้อยเลยนะไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพ่อผมบอกว่าเป็นร้านลับในตำนานป้ายกนิ้วโป้งหน่อยได้ปะ โอเคครับ ร้านป้าเปิดมาสามสิบปี
ค่ะ
เมื่อก่อนเคยเป็นร้านอะไรปะเคยเป็นร้าน
เป็นร้านอาหารเพื่อชีวิต
ร้านเป็นร้านอาหารมีเพลงมีดนตรีเล่นเพื่อชีวิต
ค่ะ มีดนตรีค่ะเพื่อชีวิต
โอเค แล้วตอนโควิดปิดไปไหมครับ
ไม่ปิดเลย
ไม่ปิดเลยเหรอ
ไม่ปิดเลยค่ะ
ไม่มีไลน์แมนด้วย
ไม่มี
มานั่งกินกันได้เลย
นั่งกินมีอยู่เดือนหนึ่งที่ห้ามนั่ง บ้าน
<laughs> โอเคครับอย่างนั้นแสดงว่าเป็นร้านลับในตำนานแน่นอนครับร้านนี้ขอบคุณครับ ไปก่อนครับป้าสวัสดีครับ
อ้าวดีค่ะ
วันนั้นผมไปกินไงแล้วลูกค้าเขาสะกิด
อ้าวเหรอใครก็ไม่รู้เนอะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักไง
อืม
เออผมก็เลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูดิก็เปิดนี่มาผมอยู่ไม่ไกลครับอยู่สมุทรสาครเอง
อ๋อ
โอเคครับป้าครับสวัสดีครับขอให้ขายดีๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ